สวัสดีครับ เราได้เห็นคลิปของ อาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์นะฮะ ซึ่งวิพากษ์วิจารณ์ แอนิเมชัน สองสี่เจ็ดห้า ค่อนข้างรุนแรง ดังนั้นเนี่ยก็มีคนที่แนะนำว่า เอ๊ะ เราควรทำคลิป ชี้แจงหรือ ดีเบตกับอาจารย์สุรักษ์ดีไหม คือตอนแรกก็ก็ไม่ค่อยอยากทำนะ คือโอเคเราก็อยากเราเราก็อยากจะเปิดให้วิจารณ์นะครับ แต่อาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะ ว่าว่าเราค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน ก็แค่อยากจะชี้แจงในสิ่งที่แอนิเมชันของเราเล่า เพราะว่าบางทีคนที่ไปดูคลิปของคุณ ช่องธนดิตเนี่ย เขาอาจจะเข้าใจแอนิเมชันของเราผิดที่ผิดทาง จนปิดโอกาสที่จะเข้ามาดูนะฮะ ดังนั้นคลิปอันนี้เนี่ยเราก็จะพยายามที่จะอธิบาย ข้อข้องใจหรือข้อขัดใจของอาจารย์สศิวรักษ์นะครับ
ก็ว่าคนที่เขาทำหนังเนี่ยเขาตั้งใจทำมากเลยนะเพื่อจะสร้างให้เห็นว่าปรีดีเป็นคนเลวร้าย พระปกเกล้าเป็นคนที่ดีวิเศษคนที่ทำหนังเรื่องนี้ ต้องประสงค์อันนี้เป็นเป็นหลักเขาไม่ได้คำนึงถึงประวัติศาสตร์นะ แต่เขามีวิธีการที่ล่อหลอกคนอย่างเก่งมาก เช่นบรรณารักษ์ห้องสมุดนั้นนะบอกให้สองสามคนนั่นไปหาหนังสืออ่านแต่เขาไม่ได้บอกหาหนังสืออะไรอ่าน แล้วเชื่อในหนังสือที่เขาแนะให้อ่านนั้นนะจะไม่ใช่หนังสือพวกเดียวกันที่โจมตีปรีดี แล้วก็เล่นงานคณะราษฎร โดยยกย่องพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างไม่มีที่ติเลย แต่ที่ปรากฏหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ต้องการจะมอมเมาคนให้เกลียดคนอย่างสุดๆให้เห็นว่าปรีดีเป็นตัวเลวร้าย
ประเด็นนี้นะฮะคือเราก็พยายามที่จะให้เห็นมิติต่างๆของตัวละครแต่ละตัวนะครับ คือจริงๆปรีดีเนี่ยทางลุงดอนเป็นคนที่คอยช่วยแก้ไขบางเรื่องบางราวด้วย เช่นบอกว่าปรีดีเนี่ยทำไมต้องเขียนประกาศแบบนั้น หรือทำไมปรีดีถึงออกแบบ สมุดปกเหลือง ซึ่งมันเป็นมันเป็นแนวคิดที่ปรีดีคิดว่ามันเหมาะสมกับประเทศไทย การมาของลัทธิคอมมิวนิสต์ในความคิดของปรีดีเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขานะครับคือมันอาจจะไม่เหมาะกับสยามในยุคนั้น และจริงๆมาใช้ยุคนี้มันก็ไม่ได้เหมาะกับสังคมยุคนี้เหมือนกันนะฮะ ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ บางคนต้องเจ็บปวด ซึ่งมันเราเราเลี่ยงไม่ได้ เราต้องเล่าประวัติศาสตร์ให้ครบทุกด้าน การหลีกเลี่ยงที่จะไม่เล่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันก็คืออคติแบบหนึ่งเช่นกัน และจริงๆแล้วเนี่ยในมุมของรัชกาลที่เจ็ดเราก็เราก็เห็นว่าท่านเป็นมนุษย์สามัญคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในตอนสุดท้ายเนี่ยที่ท่านตัดสินใจสละราชสมบัติท่านเองก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมาก ท่านได้เขียนโทรเลข โทรเลขนั้นเนี่ยก็ได้ส่งมาถึงข้าราชบริพารโดยขออภัย หมายความว่าท่านเนี่ยรู้สึกสำนึกผิดมากที่ท่านต้องทิ้งราชบัลลังก์ และปล่อยให้คณะราษฎรปกครอง เพราะท่านรู้สึกว่าท่านไม่สามารถที่จะยื้อ หรือใช้อำนาจของท่านในการต้านทานความ ใช้อำนาจอย่างอำเภอใจของทางคณะราษฎรได้อีกต่อไป เพราะเมื่อคุณดูรัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยคุณจะเห็นว่าแม้พระมหากษัตริย์ไม่อนุมัติหรือไม่เห็นด้วย คณะราษฎรสามารถใช้เสียงโหวตในสภาเพื่อผ่านกฎหมายได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงของพระมหากษัตริย์ ดังนั้นพระองค์ก็เลยรู้สึกว่าท่านไม่อยู่ในสถานะที่ท่านสามารถจะแก้ไขอะไรได้ ไม่สามารถที่จะคัดค้านอะไรได้อีกแล้ว และคณะราษฎรเนี่ยมีการออกเสียงอย่างอำเภอใจแล้วก็จะผ่านร่างกฎหมายเนี่ยก็จะต้องมายื่นให้ท่านเซ็น ซึ่งท่านท่านก็ต้องเป็นคนที่ต้องเซ็นแทนประชาชน การที่ท่านอยู่อย่างเนี้ย แล้วคณะราษฎรอยากจะออกกฎหมายอะไร อย่างเช่น กฎหมายตั้งศาลพิเศษ โดยที่ไม่มีอุทธรณ์ฎีกา คิดจะตั้งข้อหาใครก็ตั้งแล้วก็ยัดแล้วก็ ลงโทษเลยเนี่ย ท่านไม่ยอมไม่ออกมาจากมือของท่านเด็ดขาด ท่านไม่ยอมที่จะเซ็นเด็ดขาด ท่านก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางเสด็จไปต่างประเทศ และสุดท้ายท่านก็ตัดสินใจที่สละราชสมบัติ เพราะสถานะของท่านไม่สามารถที่จะห้ามอะไรต่อไปได้อีกแล้ว ถ้าท่านยังอยู่ท่านก็เหมือนเป็นตาปั๊มเป็นเหมือนเป็นตายางออกกฎหมายที่แบบลิดรอนเสรีภาพของประชาชน ดังนั้นท่านจึงไม่สามารถที่จะทนได้ ดังนั้นเนี่ยมุมเนี้ยมันก็จะเห็นความที่ท่านเนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นการที่จะบอกว่าจะให้เห็นว่ารอเจ็ดดีไปหมดทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ มันก็มีมุมที่ท่านรู้สึกผิดอยู่ หรือแม้แต่ปรีดีแล้วก็เห็นว่ามันมีมุมที่เขาสำนึกผิดอยู่ ก็คือบทสัมภาษณ์ที่เขาคุยกับทางแอนโทนีพอลนะครับว่าเขายอมรับว่าวิธีการที่เขาทำผิดพลาด การนำเสนอเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็ผิดพลาด พระยาทรงก็สำนึกผิดในตอนหลัง จริงๆแม้แต่จอมพลป.เขาก็เคยสำนึกผิดนะครับ เขาก็เคยพูดว่าเออเขาเน่ะทำบาปทำกรรมกับรัชกาลที่เจ็ดไว้มาก แต่เรายังเล่าไม่ถึงไง ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมันมันเล่าถึงความผิดพลาด มันเล่าของความผิดพลาดของทุกฝ่าย เราอาจจะมองย้อนไปก็ได้ว่าถ้าเกิดในในในวันที่ก่อการปฏิวัติเนี่ยแล้วรัชกาลที่เจ็ดท่านไม่ยอมขึ้นมา ถ้าท่านไม่ยอมขึ้นมาแล้วท่านก็ ให้ทหารเนี่ย ยึดอำนาจคืน คณะราษฎรก็อาจจะจบตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ มันอาจจะไม่ยืดเยื้อรุนแรงมาจนถึงเกิดกบฏบวรเดชเกิดการกบฏสิบแปดศพการจับประชาชนที่บริสุทธิ์ไปประหารชีวิตอะไรเงี้ย การเปลี่ยนแปลงการปกครองถ้าเกิดคณะราษฎรยึดอำนาจแล้วรัชกาลที่เจ็ดทรงยินยอมโดยดี ทรงมอบรัฐธรรมนูญให้โดยที่ทุกอย่างราบรื่น เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดใช่ไหมครับ แต่ประวัติศาสตร์ที่เราเรียนมาเนี่ยในหนังสือเนี่ยก็ไม่ได้เล่าไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นมันเกิดมันเกิดความรุนแรงอะไรขึ้นดังนั้นเนี่ยพอแอนิเมชันเรื่องนี้เล่าออกมาเนี่ยผมคิดว่าเราเล่าให้เห็นภาพของความผิดพลาดของทุกฝ่ายนะ
และไม่ใช่เท่านั้น ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองไทยประกาศสงครามกับอังกฤษอเมริกา อาจารย์ปรีดีเป็นหัวหน้าเสรีไทยกอบกู้เอกราชให้ประเทศชาติได้ เรื่องนี้ คนที่ทำ หนังเรื่องนี้ไม่เอ่ยถึงเลย เอ่ยถึงแต่ความเลวทั้งหมดแล้วทุกอย่างเนี่ยมาจากความเลวร้ายของปรีดีหมด พญาทรงสุรเดชก็เล่นงานปรีดีทุกคนก็เล่นงานปรีดีผิดข้อเท็จจริงเสียดายที่ไม่เคารพข้อเท็จจริงเมื่อคุณไม่เคารพข้อเท็จจริงแล้วคุณจะเสนอ อดีตให้ถูกต้องได้ยังไง
อาจารย์สอศิวรักษ์บอกว่าทำไมเราไม่เล่าถึงตอนที่ปรีดี ทำกระบวนการเสรีไทย คือเรายังเล่าไม่ถึงเรื่องสงครามโลกครับเพราะว่าแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยเราเล่าแค่จบตอนในหลวงรัชกาลที่เจ็ดทรงสละราชสมบัติเท่านั้น แต่จริงๆแล้วท่านเสนีเนี่ยท่านก็มีบทบาทสำคัญในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเพราะท่านเป็นเสรีไทยสายอเมริกา และเป็นคนที่ล็อบบี้เป็นคนที่ไม่ยอมประกาศสงครามกับ กับอเมริกา เป็นคนที่ขวาง จอมพลปมาตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่จอมพลปประกาศสงครามแล้วท่านไม่ยอมไม่ยอมประกาศสงครามร่วมด้วย แล้วทำไมทำไมทุกวันนี้เนี่ยคนถึงเข้าใจว่าเพราะปรีดีคนเดียว จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเพราะทุกๆฝ่ายร่วมมือกัน แม้แต่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีที่อยู่ที่อังกฤษในขณะนั้นเนี่ยท่านก็ได้สนับสนุนเสรีไทยฝ่ายอังกฤษด้วยเช่นกัน แม้แต่รัชกาลที่แปดท่านก็มีบทบาทสำคัญในสงครามโลกครั้งที่สองและทำให้ไทยไม่เป็นประเทศแพ้สงคราม เรื่องแบบนี้ ทำไมทำไมคุณไม่เล่าล่ะทำไมเล่าแค่ปรีดีคนเดียวทำไมไม่เล่าถึงคนอื่นๆข้อตกลงที่รัฐบาลไทยในขณะนั้นเนี่ยทำกับอังกฤษ แล้วท่านเสนีคัดค้านอย่างหนักเนี่ยแต่นายปรีดีเห็นด้วยเนี่ย ตรงเนี้ยทำไมคุณไม่เล่าล่ะมันก็เป็นการการเล่าประวัติศาสตร์ที่คุณก็พูดไม่ครบใช่ไหมครับแล้วส่วนที่คุณบอกว่าอืม พญาทรงทำร้ายทำลายปรีดีรังแกปรีดีนู่นนี่ เราก็เราก็นำเสนอในเรื่องนะเพราะว่าตอนที่นายปรีดีเสนอสมุดปกเหลืองเนี่ย ก่อนที่ปรีดีจะเดินออกจากห้องประชุมเนี่ยเขาก็หันไปเห็นว่าพญาทรงเนี่ยยืนคุยกับทางพญามโนกับพญาศรีวิสารวาจาเหมือนแบบเหมือนกำลังจะทำอะไรบางอย่าง ดังนั้นเนี่ยปรีดีก็เลยสงสัยคนแรกเลยก็คือมองหน้าไปที่พญาทรงว่าพวกแกใช่ไหมที่จัดการเรื่องเนี้ย คือเราเล่านะเราไม่ได้ไม่เล่านะแต่สุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับพญาทรงครับ เขาก็โดนเนรเทศไงโดน การโดนยัดข้อหากบฏแล้วก็ต้องเนรเทศไปอยู่เวียดนามบ้างไปอยู่กัมพูชาบ้างแล้วก็ต้องเสียชีวิตอย่าง น่าเศร้า ที่ต่างประเทศ
อันนี้แหละหนังเรื่องนี้เขาสื่อในทำนองนี้แหละว่าในหลวงจะพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแต่ว่าพญาศรีวิสาร กับสตีเฟนที่ปรึกษากระทรวงต่างประเทศไม่เห็นด้วยหนังเรื่องนี้ไม่เคยบอกเลย รัฐธรรมนูญที่ในหลวงเตรียมจะพระราชทานนั้นคืออะไร ถ้าเราอ่านดู รัฐธรรมนูญที่ในหลวงจะพระราชทานนั้นมีเพียงเสนอให้มีนายกรัฐมนตรีเท่านั้นเอง อำนาจทั้งหมดจะอยู่ที่ในหลวงในหลวงทั้งหมด
รัฐธรรมนูญของรัชกาลที่เจ็ดก็ยังคงอำนาจไว้ที่สถาบันกษัตริย์ มันเป็นประชาธิปไตยตรงไหนกันลุง
เธอรู้ไหมว่าทำไมที่ปรึกษาชาวอเมริกันถึงออกแบบรัฐธรรมนูญให้อำนาจยังคงอยู่ที่กษัตริย์
ทำไมอะลุง
เพราะว่าในยุคนั้นประชาชนยังไม่ได้เข้าใจเรื่องประชาธิปไตย จึงจำเป็นต้องให้สถาบันกษัตริย์ประคับประคองในช่วงแรก เริ่มให้มีการเลือกตั้งจากระดับท้องถิ่น เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่
นี่นี่คนเพียงเท่านี้
แล้วมัน
ความจริงเท่านี้
คณะราษฎร
หนังเรื่องนี้ก็ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยข้อมูลที่ถูกต้องและจริงจังพูดอย่างเดียวในหลวงจะพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว เป็นพูดเหลวไหลเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน
คืออาจารย์ก็พูดไม่จริงอะ รัฐธรรมนูญที่พระยาศรีวิสัชวาจากับนายเรมอนบีสตีเฟนร่างเนี่ย ไม่ได้มีแค่การตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ แม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับแรกของคณะราษฎรก็ยังไม่ได้ถ่ายโอนอำนาจให้กับประชาชนอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ประชาชนก็ยังไม่ได้อำนาจนะแม้แม้ข้อแรกจะเขียนมาสวยหรูว่า อำนาจเป็นของประชาชนนะแต่จริงๆแล้วในหลักการนะมันก็ยังไม่ถึงประชาชนนะฮะเพราะการที่หนึ่งประชาชนคุณยังไม่คุณยังไม่รู้เรื่องการปกครองคุณยังไม่รู้เรื่องสิทธิและหน้าที่เนี่ย พระมหากษัตริย์หรือผู้ที่มีอำนาจอยู่เนี่ยไม่สามารถที่โยนอำนาจนั้นลงไปให้ประชาชนได้ทันทีจริงไหมครับ ทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้ทุกประเทศก็ต้องให้กษัตริย์เนี่ย เป็นช่วยประคับประคองในช่วงแรกก่อน คือถ้าอาจารย์ ผมว่าอาจารย์อ่านนะผมว่าอาจารย์รู้ดีแหละว่ารัฐธรรมนูญของรัชกาลที่เจ็ดเป็นยังไง รัฐธรรมนูญของรัชกาลที่เจ็ดนะครับแม้ว่ากษัตริย์เนี่ยจะเป็นผู้ตั้งนายกรัฐมนตรีนะครับแต่เมื่อไปดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยมันจะมีการ ตั้งสภานิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งด้วยนะ ซึ่งมันจะมีจากการแต่งตั้งและการเลือกตั้งเลือกตั้งส่วนหนึ่งแต่งตั้งส่วนหนึ่งหรืออาจจะเลือกตั้งทั้งหมดหรือแต่งตั้งทั้งหมดอันเนี้ยมีข้อ พิจารณาปลีกย่อยอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วลองไปหาอ่านดูได้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยยังเคยให้ทางหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์เนี่ย ไปร่างพรบ เทศบาลและการบริหารท้องถิ่นเพราะอะไรครับรัชกาลที่เจ็ดได้ทรงมาเล็งเห็นว่า ประชาชนเนี่ยควรได้เรียนรู้เรื่องสิทธิและหน้าที่จากล่างขึ้นบนก็คือจากหน่วยงานท้องถิ่นเล็กๆให้ลองเลือกผู้นำของท้องถิ่นเพื่อเรียนรู้สิทธิและหน้าที่และเรียนรู้การเป็นประชาธิปไตยก็คือโหนดเล็กๆลองเลือกตั้งกันมาก่อนเลือกตั้งแล้วถ้าเกิดผลมันดีก็ค่อยขยายเป็นโหนดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากท้องถิ่นจากเทศบาลจากตำบลจากอำเภอขึ้นมาเป็นจังหวัดและกลายเป็นระดับประเทศเนี่ยท่านมอง step step เป็น step อย่างเงี้ยเพื่อให้มันพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปทีนี้เนี่ยจะมาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับแรกมีแค่ตั้งนายกผมก็ว่าตลกเกินไปอ่ะ เราตั้งคำถามได้เราฟังได้เราคิดแต่เราต้องคิดไงเราต้องคิดว่ามันจริงหรือเปล่าเราไปหารัฐธรรมนูญฉบับนั้นมาอ่านดูแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ผมก็สงสัยนะว่าอาจารย์อาจจะพูดโกหกนิดๆเพื่อให้เพื่อให้พิสูจน์ความจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ อาจจะเป็นกุศโลบายของอาจารย์ก็ได้ครับ
แล้วก็อ้างว่ากำลังจะเดินไปสู่ประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม ที่ปรีดีเสนอมาเป็นประชาประชาธิปไตยจริงๆ โดยเฉพาะธรรมนูญการปกครองฉบับแรกเขียนชัดเจนเลยอำนาจทั้งหมดเป็นของราษฎรสยามจนบัดนี้อำนาจนั้นยังไม่ได้มาเลยทำไมเพราะคนที่คิดในเรื่องนี้ต้องการให้อำนาจราษฎรถูกถีบถูกกระทืบถูกโจมตีจนกระทั่งหนังเรื่องนี้ก็โจมตีมันไม่เห็นคุณค่าเลยว่าปรีดีพนมยงค์ต้องการให้อำนาจทั้งหมดเป็นของราษฎรชาวสยาม
มาตราหนึ่ง ในรัฐธรรมนูญฉบับแรกของปรีดีเนี่ยบอกไว้ว่าอำนาจสูงสุดเป็นนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลาย แต่การบริหารงานนะครับของรัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้อำนาจประชาชนอย่างแท้จริงคือมาตราหนึ่งเนี่ยผมเขียนผมมองว่าเขียนเอาเท่ด้วยซ้ำเขียน เขียนมาเป็นแบบเท่ๆคือถ้าอำนาจเป็นของประชาชนทั้งหลายทำไม เรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนจึงไม่ได้ถูกให้ความสำคัญมากเท่าไหร่ คือเมื่อคุณไปดูหลักหกประการนะครับเสรีภาพเนี่ยมันก็จะอยู่ในข้อห้านะฮะ ซึ่งบอกว่าประชาชนจะต้องมีเสรีภาพแต่จะต้องไม่ขัดกับหลักสี่ประการก็คือมันจะมีหลักด้านความมั่นคงมันจะมีหลักด้านเศรษฐกิจคือหมายความว่าการออกแบบสมุดปกเหลืองเนี่ยที่จะบอกว่าถ้าราษฎร ที่เป็นพวกหนักโลกนะฮะคุณคุณมองว่าราษฎรเป็นคนหนักโลกเนี่ยคุณคุณมองว่าอำนาจเป็นของประชาชนจริงหรือเปล่า อำนาจเป็นของประชาชนแต่ประชาชนบางส่วนเป็นคนหนักโลกซึ่งต้องเอาคนหนักโลกเหล่านี้มาใช้แรงงานเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่บ้านเมือง แล้วใครเกียจคร้านต้องถูกลงโทษอำนาจเป็นของประชาชนเหรอครับผมมองว่าอำนาจมันก็ยังอยู่กับรัฐนะ รัฐจะต้องบังคับให้คนที่ ไม่เกิดประสิทธิผลในการทำงานมาทำงาน ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันย้อนแย้งความคิดความคิดเนี่ยมันค่อนข้างที่ย้อนแย้งพอสมควร แล้วอาจารย์ก็ยังบอกว่าสมุดปกเหลืองคือรัฐสวัสดิการรัฐสวัสดิการที่ไหนก็บังคับคนใช้แรงงานครับอาจารย์
ผมเองก็เคยเชื่อตามโฆษณาชวนเชื่อโดยเฉพาะในเรื่องกรณีสวรรคตนั้นผมเชื่อเลยว่าปรีดีเกี่ยวข้องทั้งนี้ผมผมผมไปเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อโดยเฉพาะคึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งถึงกับจ้างคนไปตะโกนในโรงหนังเลยว่าปรีดีฆ่าในหลวง แล้วสมัยนั้นเนี่ยผมก็เชื่อหนังสือพิมพ์สยามรัฐของคึกฤทธิ์ปราโมชมากผมมารู้ทีหลังว่าคึกฤทธิ์ปราโมชนี่เป็นคนที่เลวร้ายปิ้งกะล่อนแต่ว่ามีฝีปากในการเขียนมอมเมาให้คนเชื่อได้ผมเชื่อหนังเรื่องนี้เปรียบเทียบกับฝีมือการ โปรปากันดาคึกฤทธิ์สู้สู้คึกฤทธิ์ไม่ได้เลยแม้กระทั่งราชาศัพท์ก็ใช้ผิดผิดพลาดพลาดน่าจะพิจารณาให้ถูกต้องมากกว่านี้ไหนๆจะทำหนังทั้งทีลงทุนไปตั้งเยอะแยะแล้วอย่างน้อยทำให้มันถูกพยายามอ้างอิงข้อเท็จจริงให้ให้จริงจังไม่ใช่โมเม
อืมประเด็นแรกนะครับ เรื่องการตะโกนในโรงหนังเนี่ยผม ผมสงสัยมานานแล้วผมผมสงสัยกับตัวเองนะสงสัยมานานแล้ว รู้ได้ไงว่าใครเป็นคนสั่งให้ไปตะโกน รู้ได้ไงวะ เนี่ยผมส่งผมผมกำลังสงสัยนะคนที่เข้าไปตะโกนในโรงหนังบอกว่าปรีดีฆ่าในหลวงปรีดีฆ่าในหลวงเนี่ย เขาเขายื่นนามบัตรให้คนในโรงหนังด้วยหรือเปล่าว่าผมมาจากพรรคประชาธิปัตย์ ผมเป็นคนของ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหรือตะโกน ปรีดีฆ่าในหลวง จากผมคนของคึกฤทธิ์ปราโมชอย่างนี้หรือเปล่าเขาเขาเขาพูดอย่างนั้นหรือเปล่า เออมันน่าแปลกนะวิธีการทำแบบเนี้ย มันมีมันมีใครยอมรับด้วยเหรอว่าเป็นคนที่จ้างให้คนวิ่งเข้าไปตะโกนอย่างนั้นในโรงหนัง มันมีอย่างนั้นด้วยเหรอ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเรื่องราชาศัพท์อันนี้ต้องขอ ขอน้อมรับจริงๆครับว่าก็ยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องการให้บริบทของเรื่องเนี่ยมันถูกเล่าแล้วก็คนเข้าใจภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง ก็น้อมรับเอาไว้ว่าโอเคเราจะเราจะพยายามแก้ไขให้ดีขึ้นครับ
ผมเตือนสติได้อย่างเดียวนะครับใช้หลักการลามาสูตรพระพุทธเจ้าอย่าเชื่อทุกอย่างอย่าเชื่อต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงและหาเอกสารต่างๆมาสนับสนุนหรือคัดค้านอันเนี้ยนิสิตนักศึกษานักเรียนก็จะเติบโตไม่ใช่ถูกยัดเยียดไม่ใช่ถูกมอมเมา และผมไปที่น่าเสียดายคนเป็นจำนวนไม่น้อยถูกมอมเมา ถึงกับไปโจมตีสถาบันปรีดี มูลนิธิปรีดี
เรื่องหลักการกาลามสูตรหรือการที่จะหาหนังสือหรือข้อมูลมาอ้างอิงนะฮะ หนังเราบอกทุกเล่มนะ ที่เราใช้เป็นฐานข้อมูลนะครับซึ่ง ใน end credit เนี่ยเราจะมีหนังสือหลายเล่มเลยให้คุณไปศึกษาข้อมูลนะครับ แต่อาจารย์สอเนี่ย วิจารณ์เราแกก็ไม่ได้ยกหนังสือเล่มไหนมาเลยนะไม่ได้ <laughs> ไม่ ก็คือก็ก็คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดต้องใช้กาลามสูตรเนี่ยโอเคใช้ใช้กาลามสูตรกับหนังของเราได้แล้วก็ใช้กาลามสูตรกับ คู่มือของอาจารย์สอศิวรักษ์ด้วยนะครับขอแค่นี้แหละ อย่าเชื่อเพราะเป็นอาจารย์ อย่าเชื่อเพราะเป็นคนที่เราเคยเชื่อถือ อืมสุดท้ายทุกอย่างมันต้องพิสูจน์อะพิสูจน์ด้วยด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์พิสูจน์ด้วยข้อมูลปฐมภูมิไม่ใช่ข้อมูลที่ คนรุ่นหลังวิพากษ์วิจารณ์โดยที่โดยที่ไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในร่วมเหตุการณ์เราก็พยายามที่จะใช้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลชั้นต้นนะฮะ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงความคิดเห็นหรือการปรุงแต่งจากคนยุคหลัง เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามยึดถือมากที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสงสัยอะไรในก็สามารถไปสืบค้นจากหนังสืออ้างอิง ในท้ายเครดิตได้นะครับ และส่วนเรื่องการโจมตีสถาบันปรีดีเนี่ยผมคิดว่าตอนที่ตอนที่หนังออกมาใหม่ๆเนี่ยไม่มีใครไปสนใจสถาบันปรีดีเลยนะครับเพราะเรายังอ้างอิงข้อมูลจากสถาบันปรีดีด้วยซ้ำ แต่ทีนี้เนี่ย ประเด็นที่ทำให้ มีเหตุที่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์สถาบันปรีดีเนี่ยมันก็เกิดเหตุเนื่องมาจากมันมีจดหมาย อันหนึ่งที่ทางคุณพิภพธงชัยเนี่ยนำมาเสนอ รวมถึงมี มีผู้หลักผู้ใหญ่ในสถาบันปรีดีเนี่ยได้ออกคลิปที่ค่อนข้างที่จะใส่ร้ายพวกเราพอสมควรนะครับ ซึ่งกล่าวหาว่าเราเนี่ยรับเงินกองทัพมาทำแอนิเมชันทำ ไอ โอ แล้วบิดเบือนใส่ร้ายแล้วก็ขู่ว่าจะฟ้องเราด้วย อันนี้เนี่ยเขาเริ่มก่อนเลยทั้งนั้นนะผมไม่ได้เริ่มเลยนะ เพราะเราเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคารพและให้เกียรติอาจารย์ดุษฎีพนมยงค์มาก ในฐานะที่ท่านได้สร้างชื่อเสียงกับประเทศในการ ในการนำดนตรีไปเผยแพร่ในต่างประเทศซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดี ผมก็ไม่ได้มองว่าอาจารย์ดุษฎีกับปรีดีจะเป็นคนเดียวกัน พ่อก็ส่วนพ่อลูกก็ส่วนลูก มันแต่มันก็มีประเด็นเนี่ยที่อยู่ๆก็มาใส่ร้ายว่า เรา เอาเงินภาษีประชาชนมาบิดเบือนทำแอนิเมชันบิดเบือนใส่ร้าย อันนี้มันก็ไม่แฟร์กับผมพอสมควรนะ ผมยังไม่ได้ไปกล่าวหาอะไรพวกคุณเลย แล้วแบบนี้มันเป็นธรรมกับผมหรือเปล่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ
สื่ออยู่ในมือคุณเขาพูดยังไงก็พูดได้ อำนาจอยู่ในมือคุณคุณทำไงก็ทำได้
ตั้งแต่เราทำแอนิเมชันเปิดตัวแอนิเมชันมาเนี่ย สื่อกระแสหลักนะฮะช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้า สื่อ เอ็น บี ที หรือสื่อสื่ออ่า Standard ไม่ได้ช่วยโปรโมทให้เราเลยนะ อย่างที่คุณมองก็อาจจะมี Top News อ่าอาจจะมี Manager Spring News มี Nation ที่มาช่วยนะครับ State Time ของชันลึกก็ช่วยแนวหน้าช่วยไทยโพสต์ช่วยผมว่าสื่อไม่ได้อยู่ในมือผมอะผม ใช้เงินกับสื่อน้อยมาก ผม boost ใน Facebook เนี่ย วันละหนึ่งร้อยบาท ใน Google หรือใน YouTube เราก็ไม่ได้ boost เลย TikTok เราก็ไม่ได้ boost เพราะเงินเรามีจำกัดนะฮะ สื่อต่างๆที่มาสัมภาษณ์ที่ไปลงเนี่ยก็ไม่ได้จ่ายเงินซื้อเขานะฮะ แล้วหลังๆเนี่ยมันก็จะมีสื่อที่เข้ามาเองนะฮะโดยที่เขาได้รับชมแอนิเมชันแล้วเขารู้สึกว่าเออมันมีประโยชน์เขาก็เลยช่วยโปรโมทให้บางสื่อเราแบบเราก็คิดไม่ถึงว่าเอ้ยเขาจะช่วยเราด้วยแต่เขาก็ช่วย
ถึงกับตั้งหอประชุมใหญ่ ในกองทัพบกว่าหอประชุมบวรเดชทั้งที่องค์เจ้าวรเดชนั้นเป็นกบฏเป็นกบฏที่พระปกเกล้า ตัดให้ใช้คำนี้เลยนะครับเป็นกบฏ
ที่บอกว่าไปเชิดชูกบฏบวรเดชในหนังเราไม่ได้เชิดชูนะ <laughs> ในหนังเราเนี่ยแสดงให้เห็นว่าพระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยท่านก็ ท่านก็ฝ่าฝืนนะเพราะว่ารัชกาลที่เจ็ดทรงห้ามแล้วว่าอย่าทำพระองค์เจ้าบวรเดชยังต้องเขียนจดหมายเนี่ยเพื่อขอพระราชทานอภัยโทษด้วยที่ ได้ยกทัพมาโดยพลการทั้งๆที่รัชกาลที่เจ็ดทรงห้ามแล้วแล้วก็รัชกาลที่เจ็ดท่านก็ทรงหนีไปสงขลาเพื่อไม่ให้ทั้งฝ่ายกบฏและฝ่ายรัฐบาลเนี่ยดึงท่านไปอยู่ร่วมเพราะท่านยืนยันหนักแน่นว่าท่านไม่ยุ่งด้วยท่านจะขอเป็นคนกลางท่านไม่เข้ากับฝ่ายไหนทั้งสิ้นนะครับ ถ้าจะบอกว่าทำไมต้องเชิดชูกบฏบวรเดชโดยไปตั้งชื่อห้องประชุมให้เขาเนี่ย อาจารย์ปรีดีก็เคยก่อกบฏนะครับ เป็นกบฏวังหลวง หรือคุณจะเรียกเป็นอะไรก็ตามแต่นั่นก็คือกบฏที่อาจารย์ปรีดีเป็นหัวหน้ากบฏ วันนี้คุณยังมีสถาบันปรีดีเลย อ่ากบฏบวรเดชเป็นสิ่งไม่ดี แต่กบฏวังหลวงเป็นสิ่งดี อันนี้ก็ cherry picking อืมทั้งๆที่มันก็กบฏเหมือนกันอะ
ไม่ใช่โวกเวกโวกเวกเจ้าดีหมดไพร่เลวหมดทั้งที่คนที่ทำหนังเรื่องนี้ก็เป็นไพร่ มันไม่สำนึกตัวเองเลย ว่าควรจะเข้าใจราษฎร
ทำไมล่ะทำไมไพร่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดแตกต่างจากคุณหรอ แม้ผมจะเป็นไพร่ ผมก็มองเห็นว่าใครทำประโยชน์ให้กับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นไพร่หรือเป็นเจ้า ถ้าใครทำประโยชน์ให้กับประเทศ เราก็สมควรที่จะเชิดชู พวกคุณก็ไม่ได้เชิดชูอาจารย์เสนีปราโมชไง ทั้งๆที่ท่านก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศจริงไหม
ท่านถึงเสนอเข้าครองเศรษฐกิจ ซึ่งก็คือรัฐสวัสดิการที่อังกฤษทำหลังสงครามโลกที่สอง แล้วก็ออกกฎหมายคอมมิวนิสต์เล่นงานท่านเลย ทั้งที่ท่านไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์
ไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบอังกฤษด้วย คือผมว่าทุกคนน่ะ ที่หลังจากดูแอนิเมชันเรื่องนี้แล้วก็ไปหาสมุดปกเหลืองอ่าน ก็เห็นชัดเจนนะครับว่ามันไม่ใช่
ผมอยากให้เขียนไว้คนที่มาเย้ยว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 ด่าอาจารย์ปรีดี เรียนจากเด็กรุ่นใหม่ครับเรียนโดยการหาข้อเท็จจริงที่ถูกต้อง และออกมายืนหยัดเพื่อความถูกต้องดีงาม ไม่เชื่อการมอมเมาจากหนัง หนังสวะพวกนี้ครับ
ในอดีตนะครับ อาจารย์ปรีดีก็เคยเรียกสอศิวรักษ์นะครับว่าสวะสังคม และอาจารย์สอศิวรักษ์เนี่ยก็ภาคภูมิใจกับฉายานี้มาก ดังนั้นการที่อาจารย์สอศิวรักษ์เนี่ยได้บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังสวะเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะเป็นคำชมของท่านก็ได้นะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ที่ทำให้ หนังเรื่องนี้ว่าเป็นหนังสวะดีใจจริงๆนะที่ท่านให้ความสำคัญกับหนังเรื่องนี้มากเออมีความสุขว่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเออคือผมที่ผมจะบอกนะ ก็ผมบอกแล้วนะไม่ต้องเชื่อหนังเราทั้งหมดหรอกไม่ต้องเชื่อแอนิเมชันเราทั้งหมดหรอกคุณไปหาข้อมูลที่เราที่เราให้สืบค้นได้ อย่างที่บอกเราไม่ได้บอกเลยหนังสือเล่มไหนเราบอกหมดครับเราบอกหมดเลยตรงท้ายเครดิตสามารถไปหาดูได้เลยศึกษาได้ครับคัดค้านได้แย้งได้ ประเทศเราเป็นประชาธิปไตยไงเราสามารถเห็นต่างกันได้เหมือนอาจารย์เห็นต่างกับผมอาจารย์ก็ด่าผมได้ อาจารย์ก็วิจารณ์ได้แต่ ผมก็แค่มาอธิบายว่าอาจารย์วิจารณ์อะไรของอาจารย์วะเนี่ย <laughs> สมุดปกเหลืองเนี่ยเป็นรัฐสวัสดิการเนี่ย รัฐธรรมนูญของรัชกาลที่เจ็ดตั้งแค่นายกอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วไงอาจารย์
คนรุ่นใหม่จะต้องรวมตัวกัน แล้วเอาชนะทรราชนี้ได้
ต่อสู้กับทรราชอืมมันมันคนละแนวคิดกับผมไงผมมองว่าทุกคนเนี่ยมีประโยชน์นะ ทุกคนต้องหันมาหาจุดลงตัวแล้วก็ต้องมาคุยกันต้องต้องมาร่วมมือกันเพราะว่าทุกฝ่ายผมมองว่าทุกฝ่ายมีประโยชน์ต่อชาติ มีมุมที่เป็นข้อดีมีจุดดีมีจุดเด่นของตัวเองแล้วสามารถที่จะร่วมมือกันทำงานได้ ผมก็ต้องถามอ่ะอาจารย์มองใครเป็นทรราช มองฝ่ายอธรรมเป็นทรราชหรือเปล่าผมเป็นฝ่ายอธรรมไงตอนนี้ตอนนี้ผมรับบทฝ่ายอธรรม ผมเป็นฝ่ายอธรรมที่ผมเอาความจริงมาเล่าเหรอ ที่ผมมาอาจารย์ก็บอกว่ารัฐธรรมนูญรเจ็ดมีแค่ตั้งนายก หรือพูดอะไรต่างๆนานาที่แอนิเมชันเราเนี่ยผิดที่ผิดทางไปหมดเลย ทั้งๆที่เราเอาความจริงมาเล่าเนี่ย อืมมันเป็นวิธีของฝ่ายธรรมะเหรออาจารย์แล้วอาจารย์จะต่อสู้กับทรราช ด้วยวิธีแบบนั้นเหรอ การที่ต้องสร้างปีศาจขึ้นมาเนี่ยเนี่ยอาจารย์ก็สร้างปีศาจขึ้นมานะอาจารย์ก็สร้างฝ่ายทรราชขึ้นมา เนี่ยอาจารย์ก็สร้างตัวร้ายแต่อาจารย์บอกคนอื่นห้ามสร้างตัวร้ายนะแต่อาจารย์ก็สร้างตัวร้ายเสียเองอ่ะ ก็มีฝ่ายธรรมะมีฝ่ายธรรมขึ้นมาซะงั้นนะ อืม คือผมยินดีในการที่อาจารย์มาวิจารณ์นะครับแต่บางเรื่องต้องบอกว่าอาจารย์ ไม่ได้เข้าใจแอนิเมชันเราเลย แล้วก็พูดในสิ่งที่ แอนิเมชันเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะใครที่ดูคลิปอาจารย์แต่ยังไม่ได้ดูแอนิเมชันของเราเนี่ยผมแนะนำว่าลองไปดูแอนิเมชันของเราก่อนว่าเล่าแบบไหนนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ได้เล่าแบบที่อาจารย์พูดก็ได้ อืมดังนั้นต้องบอกอย่างนี้นะครับกาลามสูตรอย่างที่อาจารย์สอนสุรักษ์ย้ำนักย้ำหนานะครับต้องใช้กาลามสูตรอย่าเชื่อในสิ่งที่พูดอย่าเชื่อในสิ่งที่อาจารย์บอก ขอบคุณครับ